คำจำกัดความของปรัสนีรอบ End Game ก็คือ นักแสดงฮอลลีวูด ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบ End Game สวัสดีครับ เอาล่ะบางคนหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตา คุณหลุยคุณปุ่นครับ นี่คือรอบ End Game นะครับคุณมีตัวช่วยกลับมาแล้ว5ตัวช่วย
ครับ
เพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์ตอบครั้งแรกจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนครับ
ตัวช่วยคนดังครับ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังเอาละมาดูภาพคนดังภาพนี้กันเลยว่าเกี่ยวข้องกับปรัสนีรอบ End Game อย่างไรครับ ไซมอน คาเวล เกิดปีเดียวกันกับปรัสนีท่านนี้ครับ คุณหลุยคุณปุ่น
ครับ
ตอบครั้งแรกเพื่อเงิน 202,000 บาทคิดว่าปรัสนีรอบ End Game อายุเท่าไหร่ครับ
66 ครับ
66 ปีคือคำตอบแรกของคุณเพื่อเงิน 202,000 บาทมาลุ้นกันจะได้ 22,000 บาทกลับบ้านไปหรือไม่ปรัสนีรอบ End Game ครับคุณอายุ 66 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ 22,000 บาทหายไปแล้วตอบครั้งที่2เพื่อเงิน 101,000 บาท ตอบครั้งที่2คุณเหลือตัวช่วยอยู่4ตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนไหมครับ
ความทรงจำครับ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำของปรัสนีและความทรงจำของคุณคืออะไรช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
เริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงอาชีพ เมื่อ 11 ปีที่แล้วเองครับ
เริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงอาชีพเมื่อ 11 ปีที่แล้วเอาล่ะตอบครั้งที่2คิดว่าปรัสนีรอบ End Game ของเราอายุเท่าไหร่ครับ
อ่า64ค่ะ
64 ปีคือคำตอบที่2ของคุณ มาลุ้นกันเพื่อเงิน 101,000 บาทปรัสนีรอบ End Game ครับคุณอายุ 64 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อีก เอาละ 101,000 บาทลอยหายไปแล้วตอบครั้งที่3เพื่อเงิน 50,500 บาท คุณจะใช้ตัวช่วยที่เหลืออยู่ตัวช่วยไหนไหมครับเพลง Close Up และเหตุการณ์
ขอใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ ภูกระดึงได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่2ของประเทศไทย ตอนที่ปรัสนีท่านนี้อายุ 3 ขวบครับ เดี๋ยวฮะ
โอ้โห
สายสืบฮะ
ฮะ
ทำไมคุณเปล่งเสียงแบบนี้ออกมาโอ้ย
คือตอนแรกคิดว่าเขาท้อ คนเดียวนะที่ตอบไม่ถูกสองครั้งตอนนี้พวกเราเริ่มท้อแล้วฮะ
คุณอย่าเพิ่งท้อสิเพราะเนี่ยผมจะถามพวกคุณว่าคุณคิดว่าปรัสนีเอ็นเกมอายุเท่าไหร่
ลิศรู้สึกว่าไม่50ปลายก็60ต้นตั้งแต่แบบแรกที่เห็นแต่ลิศคิดว่าน่าจะประมาณ60ต้นๆคิดว่าน่าประมาณ61ปีอะไรประมาณนี้ครับ
61คือฤทธิ์
รู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกัน
รวมพลังไปเลยไหมรวมพลังไปเลยไหม
แอร์คิดเลขนี้มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะนั่นก็คือหมายเลข62ค่ะ
62คือ
น่าจะอ่อนกว่าพ่อหนูหน่อย
คุณนุ้ยล่ะครับ
ไม่50ไปก็คือ60ต้น60ไปเลยเอ้า60
60คุณหลุยคุณปุ่น โอกาสครั้งสุดท้ายของคุณ ที่จะตอบว่าปรัสนีท่านนี้ อายุเท่าไหร่เพื่อเงิน 50,500 บาท
ยึดจากหลักการของภรรยาผมเมื่อกี้ที่ว่า เอ๊ะถ้าตอน
เหมือนอุตส่าห์ให้ตัวช่วยมาค่ะว่าแบบแล้วคิดว่าแบบว่าตอน3 ขวบอาจจะเป็นครูหรือเปล่าว่าแบบ3 60
หมายถึงว่าเป็นครูว่าเฮ้ย ทีมงานอาจจะแบบเป็นเศษเพิ่มให้มาแล้ว
อ๋อ
60 ปีอะไรอย่างงี้
ก็เลยตอบว่า
ก็เลยตอบว่า63ครับ
ตอบครั้งสุดท้ายที่63 ปี มาลุ้นกันนี่คือการตอบครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน 50,500 บาท ปรัสนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุ63 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โอ้โหน่าเสียดาย วันนี้ไม่ได้เงินกลับบ้านไปนะครับ 50,500 บาทไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวเองสักนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผมชื่อปูวิทยาปานศรีงามครับเป็นนักแสดง
นะครับพี่ปูวิทยานะครับเป็นนักแสดงปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันอายุ61 ปีครับ
61 ปี นี่ หมอฤทธิ์เขาบอกนี่ตั้งแต่ครั้งแรกเขาเห็นเขาบอกว่าเขาคิดเลขนี้ โอ้นี่ถ้าคุณมายืนตรงนี้นี่
ได้ไปแล้ว
200,000 กว่าบาทกลับบ้านเลยนะ
นั่นน่ะสิฮะ ไม่เป็นแล้วผู้ช่วย
ขอชมเชยทั้งสองท่านเลย
ทำไมนะครับ
พยายามมากรู้สึกมีความตั้งใจที่จะเดาอายุพี่ปูให้ได้นะครับ
ถามพี่ปูนิดนึง
ครับ
คำจำกัดความของพี่ปูคือนักแสดงฮอลลีวูด
ครับ
พี่ปูมาเป็นนักแสดงฮอลลีวูดตอนอายุเท่าไหร่ครับ
มาเริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ตอนอายุ 50 ปีครับ
50 ปีก่อนหน้านั้น 50 ปีแรกพี่ทำอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านั้นก็เป็น จะเรียกว่าไงครับเป็น Graphic designer แล้วก็มาเปิดโรงเรียนฮะโรงเรียนสอนบัลเล่ซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนบัลเล่ครับ
ครับ อ๋อก็คือทำคนละด้านเกี่ยวกับการแสดงเลย
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแล้วตอนอายุ50 ปีเกิดอะไรขึ้นกับพี่
ก็ไปนั่งทานข้าวอยู่ครับแล้วก็มีตากล้องชาวออสเตรเลียท่านหนึ่ง
ครับ
เกิดไปเห็นหน้าพี่ปูเข้าแล้วก็ เชิญมาเล่นภาพยนตร์สั้นให้เรื่องหนึ่งและจากนั้นภาพยนตร์เรื่องนั้นก็เปลี่ยนชีวิตพี่ปูไปเลยปรากฏว่าตากล้องท่านนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ผู้ผลิตภาพยนตร์ที่มาจากฮอลลีวูดแล้วเขาก็เอาผลงานที่พี่ปูเล่นไปบอกกับโปรดิวเซอร์ว่าเนี่ยมีนักแสดงไทยคนหนึ่งซึ่งสามารถจะแสดงภาพยนตร์ที่มาถ่ายทำในประเทศไทยได้ก็เลยถูกเรียกตัวเข้าไป cast งาน แต่หลังจากภาพยนตร์เรื่องนั้นเสร็จแล้วปรากฏว่าโปรดิวเซอร์ท่านเดียวกันเนี่ยครับชื่อคุณทอมวอลเลอร์ ก็เชิญเข้าไปแสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่ง
ครับ
ให้ชื่อว่าศพไม่เงียบ
ศพไม่เงียบ
ครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนั้นทำให้พี่ปูถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติในปีนั้น
โอ้โห
พอหลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีการติดต่อเข้ามาจากต่างประเทศให้ไปร่วมแสดงภาพยนตร์ต่างประเทศ
เป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลย
ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็น
ตอนนั้น
production ที่มาจากต่างประเทศครับเป็นฮอลลีวูดแล้วก็ร่วมแสดงกับนักแสดงที่
ครับ ดังๆเอาแบบดังๆพูดชื่อปุ๊บแล้วแบบทุกคนรู้จักเลย
ก็เคยได้ร่วมงานกับไรอัน กอสลิงในภาพยนตร์เรื่อง Only God Forgives ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนั้นก็ได้เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ปาล์มทองคำในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครับ
ได้ข่าวว่าไลอันกอสลิงนี่เคยแบบต้องมาเขาเลยนะขอสูตรอาหาร
ใช่ครับเขาชอบทานอาหารไทยครับก็แซวๆกันบอกว่าเขาบอกว่าเห็นพี่ปูทำผัดไทยอร่อยใช่ไหมพี่ปูเลยบอกว่างั้นมาทานที่บ้านเขาเลยมาจริงๆเลยครับ
โอ้โหไลอันกอสลิงมาทานผัดไทยที่บ้านพี่ปูมาแล้วทำให้ทานมาเองแล้ว
ทำให้ทานครับ
โอ้โหต้องบอกว่านี่คือจุดเรียกว่า เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง
ถ้าจะบอกว่าหนังเปลี่ยนชีวิตก็คงจะพูดได้เลยครับว่ามันได้เปลี่ยนวิถีชีวิตจาก พี่ปูซึ่งก็สนุกกับงานประจำอยู่แล้วนะฮะเป็นเจ้าของโรงเรียนแล้วก็อยู่ดีๆก็ต้องมา ร่วมแสดงภาพยนตร์เดินทางร่วมเทศกาลมันก็เป็นอีกสีสันหนึ่งของชีวิตเหมือนกับเป็นฉากที่2เป็น episode ที่2ของชีวิตก็ว่าได้ครับ
ใช่ เรียกว่าโทษนะฮะชีวิตเราเดินทางมา50 ปี
ใช่ครับ
ก็เรียกว่ามีความสุขกับชีวิตแล้ว
ใช่ครับ
พอมาถึงจังหวะที่50 ปีเราได้ อีกหนึ่งทางเลือก
อีกฉากนึงเลยครับใช่ครับ
เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตตัวเองเหมือนกัน
สนุกมากเลยครับ
และวันนี้ขอบคุณพี่ปูด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ปูครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ